สวัสดีครับทุกท่านนะ วันนี้ นะผมได้ ฟิโลนะครับตัวนี้เราเรียกว่าฟิโลลายเมฆนะครับนี่ ดูลายนะดูลายที่ใบ นะครับ เนี่ยก็จะมีสีเขียว อ่อนๆเนี่ยแทรกเข้ามาอยู่เต็มเลย นะครับนี่ สวยมากนะครับสวยมากนี่ ทรงใบนะฮะนี่ สวยนะครับ มันเงานะครับนี่ นะ ได้มาหนึ่งใบนะครับหนึ่งใบแบบนี้ นะ สวยนะนะ นี่ก็จะได้มาใบเดียวอย่างนี้นะอันนี้อันนี้ ได้ข้อมานะ มีรากมีข้อเรียบร้อยนะครับอันนี้รู้สึกว่าเจ้าของเขาจะชำน้ำมาแล้วนะครับชำน้ำมาให้รากออกมาแล้ว นี่หน่อเริ่มออกมาแล้วนะครับนี่ เห็นไหมหน่อเริ่มออกมาแล้ว นะ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกนะครับปลูกลงกระถางกันนะ วัสดุปลูกที่ใช้ก็ ก็เป็นเหมือนฟิโลทั่วไปนะครับก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับแช่น้ำ นะ กาบมะพร้าวสับแช่น้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ นี่หลังใบนะครับนี่นะ หลังใบก็จะเป็นแบบนี้นะ นะ ตัวนี้ก็ได้มาแค่หนึ่งใบนะครับเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาขยาย ให้เขาเติบโตอีกทีหนึ่งนะดูความสวยงามของเขานะ โอเคเอาละเดี๋ยวผมจะทำการปลูกนะครับโดยการใช้กาบมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะเดี๋ยวผมจะทำการปลูกแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตอนปลูกที่ผมปลูกเสร็จแล้วเนี่ย จะออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่าละอันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับการปลูก ฟิโล นะฟิโล ลายเมฆนะครับนะเขาเรียกกันว่าฟิโลลายเมฆก็แบบนี้นะครับนี่ นะ เรียบร้อย นะครับก็ใช้ กาบมะพร้าวนะครับแล้วก็ ปุ๋ยนะออสโมโคสใส่เข้าไปนะครับนะเดี๋ยวเรารดน้ำ ก็เสร็จเป็นอันเสร็จพิธีนะครับนะ ปลูกให้เขาเอียงๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้นเขาจะงอกขึ้นมานะครับจากตรงโคนของเขาอีกทีหนึ่งนะอันนี้เราก็กะว่าเดี๋ยวมันจะต้องงอกขึ้นตรงนี้นะเราก็เลยปลูกให้เขาเนี่ยดูเอียงๆหน่อยนะครับนะ นะนี่ นี่ นี่สวยงามนะครับดูลายชัดเจนนะครับ นะ โอเคนะครับนะเดี๋ยวช่วงท้ายนี้เดี๋ยวผมก็จะแนบรูปนะ ตัวที่ โตเต็มวัยนะครับเต็มฟอร์มว่าฟิโลลายเมฆเนี่ยเขามีความสวยงามขนาดไหนนะครับตอนที่เขาโตนะ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ ช่องผมนะผมจะมีต้นไม้ใหม่ๆมาให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ พูดคุยในเรื่องของเทคนิคการปลูกนะครับ ทั้งในเรื่องของต้นไม้แล้วก็การถ่ายภาพนะเดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคการถ่ายภาพต้นไม้ด้วยนะครับถ่ายยังไงให้ต้นไม้เนี่ยออกมาสวยให้ดูแพงมีราคานะครับ นะการถ่ายภาพ สำคัญนะครับสำคัญสำหรับ ต้นไม้นะถ่ายมายังไงให้มันสวยให้มันดูมี มีราคามีคุณค่าเพิ่มนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งยังไงก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ